เฮ้ยพ่อหนุ่มก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ขอฝากร้าน VS God ไว้ด้วยนะครับก็ทางร้านนะครับก็ขายไก่ตัน King Legacy นะครับแล้วก็ขายไก่ตัน King Legacy ติดดาบ Epic แล้วก็ Legendary นะครับแล้วก็ทางร้านนะมีสุ่ม wallet ด้วยนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5 บาทนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน VS God กันด้วยนะครับผมก็โอเคทางร้านนะครับก็มีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับก็เพจก็ตามชื่อร้านเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแจ้งข่าวทางร้านนะครับแล้วก็กิจกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆของร้านเนาะก็จะแจ้งลงในเพจนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับและอีกอย่างทางเพจนะฮะก็ได้มีกลุ่ม King Legacy Blox Fruits พูดคุยซื้อขายด้วยนะครับผมก็เป็นกลุ่มคล้ายๆแบบขายของอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะก็แอดมินเขาก็หาซื้อไก่ตันด้วยเนาะน้องๆคนไหนที่แบบฟาร์มไก่ตัน King Lay Blox Fruits อะไรเนี่ยก็หาที่ขายไม่ได้เนาะก็สามารถมาขายที่กลุ่มนี้ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างทั้ง3กลุ่มเลยเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ไปรับชมคลิปต่อได้เลยนะฮะ
อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีน้องๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมาแจ้งข่าว Arceus นะฮะแต่ตอนนี้เราอยู่ใน map อะไรเนี่ย <laughs> เหมือน map อันนี้เลย VR นี่ครับผม VR มือถือนะฮะแต่ว่ามันคือ Roblox กันแหละนะครับแต่ว่าเรามาอยู่ใน map อะไรสักอย่างนะฮะน่าสนใจมากนะครับ โอเคก็ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แจกหรือว่ามาแจ้งข่าวของ Arceus นะฮะว่าตอนนี้คืบหน้าไปไหนแล้วนะครับ ที่ผมไปอ่านข่าวมานะครับที่ปล่อยออกมาช่วงประมาณ1 ทุ่มนะฮะของเมื่อวานเนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ ยังไงอ่ะก็คือตอนนี้นะฮะหรือว่า คนงานนะครับหรือว่าผู้พัฒนาสคริปต์นะฮะหรือว่าทีมของผู้พัฒนานั่นแหละนะครับก็คือยังพักร้อนกันอยู่นะครับผมก็ต้อง รอให้มีคนว่างนะครับหรือว่าทีมผู้พัฒนาให้มีคนว่างประมาณสักหนึ่งหรือเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะก็คือแบบให้เขาพักร้อนเสร็จนะครับก็ผู้พัฒนาถึงจะ มาพัฒนา Arceus นะครับผมก็นั่นแหละนะฮะก็เลยมันยุ่งยากตรงนี้ก็คือมันต้องมารอนะครับเพราะว่าทีมของนักพัฒนาน่ะก็คือไปพักร้อนกันอยู่นะครับมันก็เป็นสิทธิของเขาเนาะเราจะไปฝืนเขาก็ไม่ได้นะครับก็เหมือนก็ต้องรอนะฮะถ้าเราจะเล่นเราก็ต้องรอนะครับให้เขาแบบพักร้อนให้เสร็จก่อนนะครับหรือว่าไปเที่ยวให้เสร็จก่อนนะครับเขากลับมาถึงแล้วเขาจะพัฒนาให้นะครับประมาณนั้นนะครับที่ผมไปอ่านมาน่าจะประมาณนี้นะ เกมอะไรน่าสนใจจังเลยอ่ะนี่แบบนี้ก็ได้โอ้ ข่าว Arceus ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนะฮะคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะอันนี้ map อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนจะเป็น map จีบสาวหรือเปล่า แต่มันเปิดไมค์เหมือน VR ไม่ได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะข่าวไม่มีอะไรมากนะครับต้องขอโทษด้วยนะฮะที่แบบมาแล้วแบบไม่มีอะไรนะก็มันเป็นข่าวที่แบบ เหมือนเขาออกมาบอกให้เรารอแหละนะฮะรอทีมงานพัฒนาเขานะไปพักร้อนให้เสร็จนะครับ ก็ถึงจะ ได้เวลาอัปเดตของเขานะฮะตอนนี้ก็เขายังไม่ได้อัปเดตนะฮะซึ่งนั่นแหละนะครับรอ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายฮะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะโอเคครับ